กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงตู่ครับ อ่ะณวันนี้ก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง Mini Skill Contest ที่ผ่านมาก็คือปัดลายฟูจินะฮะ ว่าคุณได้อะไรบ้างก็มันจะมาคาบเกี่ยวกับ Mini Skill Contest ของธรรมสบะที่เป็นสราสะกับคาวารินะฮะ ประสบการณ์แต่ละท่านมันมีพัฒนาการอย่างไรต่อตัวปลานะครับ เลี้ยงเราได้อะไรครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยกัน มันดีอย่างไรใช่ไหมฮะในสำหรับตัวผมน่ะหนึ่งได้ปลาในราคาที่จับต้องได้สองฝึกสายตา เพราะว่า Mini Skill Contest มันเป็นออนไลน์ พี่ๆน้องๆเลือกปลาจากออนไลน์ จากวิดีโอ หรือจากการไลฟ์สดนะครับ แต่เราก็จะมีรูปภาพกับคลิปปลาไว้ให้เลือกก่อนอยู่แล้วนะฮะมันก็จะทำให้เรามีทักษะในการดูปลาการเลือกปลา เห็นอะไรเกี่ยวกับตัวปลาแล้วก็นักเลี้ยงนะฮะถ้าสำหรับตัวผมผมว่านะตัวปลาพัฒนาการดีขึ้นเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น skin คือผิวนะฮะซูมิผมว่าแต่ละคนไม่ธรรมดาที่สำคัญคือนักเลี้ยงตอนนี้หรือคนที่เลี้ยงเนี่ยใส่ใจมากขึ้นแล้วเก่งมากขึ้น สามารถที่จะดูพัฒนาการของปลาได้ดีขึ้นนะฮะและมีวิธีการที่จะเลี้ยงและพัฒนาตัวปลาได้มากขึ้น เพราะมันมีโซเชียลมันมีอะไรให้เราศึกษาเยอะแยะนะครับแม้กระทั่งอาหารปลาเอ่ยและธาตุที่เราต้องใส่ไปในบ่อปลาเอ่ยเรียกว่า condition สิ่งสำคัญที่ได้จากการเล่น Mini Skill Contest หรือสิ่งสำคัญที่ทุกท่านได้จากการเล่น skill นะครับหนึ่งผมบอกเลยว่าคุณได้รู้จักตัวคุณเองนะครับว่าคุณมีทักษะมากขนาดไหนสองคุณมีวินัยมากขนาดไหนนะฮะสามคุณมีความสามารถมากขนาดไหนแต่ความสามารถกับทักษะเนี่ยมันเหมือนกันไหมความสามารถคือคุณสามารถทำให้ปลาตัวเนี้ยมันขาวได้มันก็จะต้องมีทักษะถูกไหมฮะทักษะคืออะไรทักษะต้องทำยังไงมันก็ต้องมีเรื่องเรื่องอาหารปลาเรื่องน้ำผมว่ามันก็ต้องคาบเกี่ยวควบเกี่ยวกันหมดนะในเรื่องนี้นะฮะบอกเลยว่าหนึ่งอยู่ที่คนเลี้ยงสองก็อยู่ที่คุณภาพน้ำสามอยู่ที่คุณภาพอาหารสี่อยู่ที่ตัวปลาด้วยนะฮะ ส่วนตัวผมผมว่าพวกพี่ๆเก่งกันอยู่แล้วส่วนตัวผมผมก็จะไม่ค่อยมีอะไรกล่าวเพราะว่าผมดูแต่ละคนนี่ที่ส่งรูปเข้ามาหรือส่งคลิปเข้ามาเนี่ยผมว่าเก่งแล้วทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าทุกคนจะมีเวลามากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองในการดูแลในการ
Wow.
condition ปลาบางทีผมยังฮะผมก็ตกใจโอ้โหพี่โคตรเก่งเลยเก่งนะพี่ทำปลาตัวขนาดไซส์ขนาดนี้ไปใช้ขนาดนี้ได้ สามารถทำผิวให้มันดีได้ สามารถทำให้ซูมิมันดีได้ ผู้เข้าร่วมท่านผมว่าเก่งพอสมควรผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรยังไง เพราะว่าเท่าที่ผมติดตามพวกพี่ๆหรือเท่าที่ผมโทรหาพวกพี่คุยกับพวกพี่ๆหรือพวกน้องๆเนี่ยผมก็จะได้รับคำตอบว่าเฮ้ยพี่โอเคปลาโอเคนะคุณภาพโอเคนะ ผมมาทำแบบนี้นะ ผมมาใช้แร่ธาตุแบบนี้ ผมมาปรับเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะ ผมเองก็ขอขอบคุณที่ได้คุยกับผม แล้วก็ได้โทรหาผมปรึกษากับผมนะฮะว่าพี่ต้องทำอย่างไรพี่ผมอย่างนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหมพี่อันนี้ผมก็ได้ให้คำแนะนำได้บางส่วน แต่พวกพี่ๆน้องๆก็ต้องเอาไปปฏิบัติกันเองก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมกิจกรรม Mini Skill Contest เข้ามาร่วมกิจกรรม Skill Contest กับ Pesto นะครับขอบคุณที่ร่วมสร้างสรรค์กิจกรรมนะครับแล้วก็งานต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการประกวด Mini Skill Contest Tamasaba ก็อย่าลืมไปดูคลิปนะครับดูคลิปว่าวิธีการวัดไซส์นะครับเป็นอย่างไรการถ่ายรูปถ่ายคลิปเป็นอย่างไร side view top view เป็นอย่างไรอย่างที่ผมบอกฮะไม่ต้องกังวลว่าจะเล็กจะใหญ่อะไรยังไงขอทุกท่านที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็ส่งวันสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับแล้วก็ตัดสินในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนวันเสาร์นะฮะก็เดี๋ยวในการตัดสินเราก็จะถ่ายคลิปวิดีโอนะครับว่าตัวไหนได้ตัวไหนได้นะครับอย่างคราวที่แล้วของ Mini Skill Contest โอโมซาโกะที่เป็นฟูจินะฮะเราทำแบบนั้นนะครับเราก็จะมาประกาศผลว่าใครที่จะเป็นผู้พิชิตเงินรางวัลที่หนึ่ง สามพัน บาทรางวัลที่สอง สองพัน บาทรางวัลที่สาม หนึ่งพัน บาทนะฮะอย่าลืมนะครับอีกไม่กี่วันแล้วส่งร่วมสนุกกันมันเป็นอะไรที่สนุกจริงๆนะครับมันมีความสุขเราได้ดูปลาเราได้ให้อาหารปลามันสนุกผมนี่บอกตรงนะกลางคืนผมบางทียังไม่นอนเลยผมก็เดินดูปลาผมไปเรื่อยเปื่อยผมบอก ดูปลาไอ้นู่นดูปลานี่บางทีก็ยังมีเผยโยนให้อาหารก็มีครับก็อย่าลืมครับก็วันที่ ยี่สิบแปด นี้ส่งคลิปกันเข้ามาเยอะๆก็ขอขอบคุณผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านแล้วเจอกันกิจกรรมหน้าโอเคขอบคุณครับ